ดีจ้ะตัวเองพบกับบังอีกเช่นเคยนะครับ ในช่วงของภาษามลายู1นาทีนะครับโดยวันนี้เนี่ยอาบังมี 1 ประโยคง่ายๆ ที่จะมาสอนให้กับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือวิธีการชมว่าอาหารจานนี้อร่อยมากๆนะครับ คำว่าอร่อยในภาษามลายูนะครับ เราจะใช้คำว่า sedap sedap นะครับ อาหารจานนี้อร่อยมากๆ เพื่อนๆสามารถที่จะพูดว่า makanan ini sangat sedap makanan ini sangat sedap makanan ini เนี่ยแปลว่าอาหารจานนี้นะครับ sangat sedap แปลว่าอร่อยมากๆนะครับโอเค เดี๋ยวเพื่อนๆลองพูดตามบังอีกสักรอบนะครับ makanan ini sangat sedap นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะลองเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศเราไปเข้าร้านอาหารแล้ว ทานอาหารของเขาเนี่ยรู้สึกอร่อย เพื่อนๆก็สามารถที่จะชมเจ้าของร้านหรือว่าชม พ่อค้าเขาได้เลยนะครับ ว่าอาหารจานนี้เนี่ยอร่อยมากๆนะครับโอเคนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับบาย.